สวัสดีครับเด็กๆ พบกับคุณครูบอลอีกแล้วนะครับเด็กๆ วันนี้เราก็อยู่ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะครับเด็กๆ เรายังอยู่กันในหน่วยวันเข้าพรรษานะครับเด็กๆ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูบอลจะพาเด็กๆทำ สร้างสรรค์ในชื่อว่าการพิมพ์ภาพจากไม้ปั่นหูนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรมกันนะครับเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูบอลนะครับจะพาเด็กๆนั้นทบทวนกิจกรรมเคลื่อนไหวที่คุณครูบอลได้พาเด็กๆทำนะครับ ในเพลงที่ชื่อว่าวันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำวันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำเดือนแปดน้องเอ๋ยแรมหนึ่งค่ำ เดือนแปดน้องเอ๋ยแรมหนึ่งค่ำพระสงฆ์ประจำอยู่ที่วัดทุกคืน พอสามเดือนครบท่านก็ไม่ฝ่าฝืนไปค้างที่อื่นท่านก็ผิดศีลเอ่ย เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆอ่าเดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มกิจกรรมสร้างสรรค์กันแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเดี๋ยวคุณครูบอลจะพาเด็กๆนั้นเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับอุปกรณ์ที่เราจะทำในวันนี้มีดังนี้นะครับเด็กๆอย่างที่หนึ่งเลยคือจานสีนะครับเด็กๆ อย่างที่สองคือน้ำเปล่านั่นเองเอาไว้ล้างพู่กันนะครับเด็กๆอย่างที่สาม คือใบงานกระดาษของเรานั่นเอง อย่างที่สี่ก็จะเป็นสีของเรานั่นเองเป็นสีโปสเตอร์นะครับเด็กๆเลือกสีตามที่เด็กๆชอบเลยนะครับ และอย่างที่สี่นะครับอ่าอย่างที่ห้านะครับเด็กๆคือไม้ปั่นหูนะครับ อ่าและอย่างสุดท้ายคือปากกาหรือดินสอนะครับเด็กๆสามารถใช้ดินสอได้นะครับ ต่อไปคุณครูบอลจะพาเด็กๆเริ่มทำเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะเอาดินสอหรือปากกาของเรานะครับมาวาดรูปภาพที่เราต้องการเลย ครูบอลก็จะทำชุดดอกไม้สำหรับไหว้พระนะครับเด็กๆ อืมแล้วก็วาดรูปเลยนะครับ เราจะทำเป็นรูปอะไร
อืม
หลังจากที่เราวาดรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำสีที่เราจะใช้นะครับมาเทใส่จานสีได้เลยนะครับ ครูบอลก็จะใช้หลายสีเลย สีเหลือง สีเขียว สีแดง สีขาวนะครับเด็กๆ เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำ ไม้ปั่นหูของเรานั้นขึ้นมาเลยนะครับเด็กๆ นี่ แล้วเราก็เลือกสีที่เราจะใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาจิ้มที่ภาพของเราเลย จิ้มให้อยู่ในเส้นที่เราได้วาดรูปไว้นะครับเด็กๆ
อ่าเสร็จแล้วเราก็ จิ้มอันต่อไปได้เลย
อ่า ต่อไปเราจะใช้สีอื่น เราก็นำไม้ปั่นหูไปจิ้มสีอื่นนะครับ แล้วก็มาจิ้มที่รูปที่เราวาดได้เลยนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์ภาพจากไม้ปั่นหูของเรานั้น จิ้มไปที่รูปภาพที่เราวาดจนครบเสร็จแล้วใช่ไหมครับเด็กๆ ผลงานของเราก็จะเป็นแบบนี้ เป็นยังไงครับเด็กๆ สวยไหมครับ ให้เด็กๆวาดให้สวยงามเหมือนคุณครูบอลเลยนะครับ สำหรับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของคุณครูบอลก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับเด็กๆ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย